สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเนาะจ้ะกับเพื่อนๆในเพจ สาวอุบลคนเดชอุดมแล้วก็ เพื่อนใน YouTube ช่อง สาวอุบล Life Styel เนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้พามาเบิ่งเด้อกะข้าวดอจ้ะ ข้าวดอ ข้าวดอ ข้าวดอขาวเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ข้าวดอขาวคือข้าว3 เดือนเนาะจ้ะเนาะอายุประมาณ3 เดือนตั้งแต่เริ่มหว่าน3 เดือนได้เก็บเกี่ยวเนาะจ้ะเนาะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็สิได้เกี่ยวหรือว่า พอเกี่ยวแล้วได้พี่น้องนี่แต่ว่า มันค่าพายุเนาะจ้ะคนละพายุ ออกคนละเกี่ยวได้พอดีเนาะจ้ะนี่จ้ะ บ้านเจ้าของเพิ่นก็อยู่ติดกันเนาะจ้ะนี่ อยู่หลังบ้านเขาเพิ่นก็อยู่หลังบ้านพอดีเนาะจ้ะ นี่เขาเพิ่นนั่นบ้านเพิ่น จ้ะ เพิ่นบ่อยู่เนาะจ้ะแต่ก็ได้สอบถามลูกเพิ่นแล้วจ้ะว่า ชื่อว่าข้าวดอขาว เพิ่นไปธุระเจ้าของเพิ่นคือแม่นนเนาะจ้ะเนาะเขาแม่นน พาพี่น้องลงเมืองไกลๆเนาะจะเม็ดเพิ่น พันธุ์นี่สาวอุบลก็เคยใส่อยู่จ้ะ ได้กินไหวเนาะจ้ะนี่ มันได้เกี่ยวก่อนเขาใหญ่เป็นเดือนพุ่นเนาะจ้ะนี่ เกี่ยวก่อนเขาก็ขอเกี่ยวก่อนเขามะลิเป็นเดือนพุ่นเนาะจ้ะเนาะ ท่านกินเนาะจ้ะ สิได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่ถ้าใส่ข้าวพันธุ์นี้เนาะจ้ะข้าวดอขาวเนาะ ก็เลยมาแนะนำมาถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นใส่บ่หลายดอก งานหนึ่ง นี่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ติดกับทางดำนะจ๊ะถนน เส้นนี้ก็ไป บันเตยเนาะจ้ะ หันมาทางนี้ก็ ไปบันคำประเสริฐ น้องเงินหอยเนาะจ้ะทะลุถนน24เนาะจ้ะ ถนนโชคชัยเดชอุดมเนาะจ้ะอีกประมาณ3 กิโลเมตรเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็ยังมีอยู่เนาะจ้ะเผาพันธุ์โบราณเนาะ เขาโด พาพี่น้องเบิ่ง มันกระดกเม็ดมันกะทีอยู่ได้ล่ะพี่น้อง มันมองมันงามๆเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหาสิได้ลุยน้ำเกี่ยวเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้ะนะ ก็ยังมีน้ำอยู่นะ ยังมันหนาก็ยังมีน้ำอยู่ มันซ่อนเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะ นี่จ้ะ ข้าวดอขาวเด้อจ้ะ มันก็สิมีข้าวปองแอวกับเม็ดสีแดงๆเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่มีนกกินของเพิ่นได้ล่ะจ้ะ พูนเพิ่นเฮ็ดอันนั้นไว้อยู่ทางพู้น เฮ็ดอันนั้น หุ่นไลกาไว้ทางพู้น โอ้มีคนนั่งในเบิ่งคักๆเด้อจ้ะ คนมานั่งอีหลีนี่จ้ะ ไปเบิ่งหม่องมันงามนะมันหล่มแล้วจ้ะ หม่องงามๆมันก็ล่ม บางหันหม่องบ่งามปานใดเนาะมันก็เป็น งามบ่เสมอปานใดเนาะจ้ะ นี่ มันสอนเนาะจ้ะห่วงเขา นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เพิ่นมา หุ่นไลกาเพิ่น ตรงนี้ลมแห้งมันจะเสียดายแห้งพี่น้อง จุ่มน้ำอยู่ โอ้พี่ทางหลังก็มีตัว พี่อีกงานหนึ่ง ทางหลังพุ่นจ้ะพี่น้องงานหนึ่ง พาไปเบิ่ง นี่ล่ม เกี่ยวกับบ่ยากเนาะจ้ะ เกี่ยวมือแล้วก็ คันฮ้อนแดดก็มานั่งเซาห่มเนาะจ้ะมีต้นไม้อยู่สองต้นอยู่นะ พอได้เซาห่ม งามเนาะจ้ะอ่อนซ้อน ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวคัน มื้อใดเพิ่นเกี่ยวสิพามาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ให้มันแดดก่อนให้ฝนพายุหนีก่อนเพิ่นสิเกี่ยวเนาะจ้ะพี่น้อง คันว่างได้ล่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมเด้อจ้ะ ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า